สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่หมอต้าอีกแล้วเย่นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาทำนายความรักให้กับชาวราศีธนูนะ ขอบคุณชาวธนูที่น่ารักทุกๆคนนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้แม่หมอต้าก็จะมาทำนายความรักเนาะในครึ่งปีแรกนะคะ ปีหกสี่เนี่ยว่าของธนูเนี่ยความรักธนูเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ดูได้ทางลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะราศีหรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ วันที่ของแม่หมอจะไม่ตรงกับอาจารย์ท่านอื่นนะ แม่หมอใช้วันที่ตามหลักสากลสากลนะคะ ก็ จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย ดังนั้นอยู่ของดูของช่องไหนให้ยึดวันที่ตามของอาจารย์ท่านนั้นนะคะ เอาล่ะภาพรวมนะคะของ ชาวธนูเนี่ยหมดทุกข์หมดสุขเนอะโอเค ก็คือตอนนี้คุณมีปัญหาอยู่ใช่ไหมเครียดเศร้านะคะปัจจุบันได้ไพ่ มันมีไพ่แบบรู้สึกผิดหวังโดนแทงข้างหลังอะไรอยู่ มีปัญหาเข้ามาปุบปับฉับพลันนะ บางท่านเลิกกันปุบปับฉับพลันนะ อ่านะคะ ทีเนี้ยปีหกสี่เนี่ย ก็คือมันเป็นช่วงของการเริ่มต้นใหม่แล้วแหละนะ ทุกโศกที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอมาหนักนะ เจอมาหนักนะคะ อืมนะมีไพ่เก้าดาบไพ่เครียดไพ่กุ้มนะคะ ห้าถ้วยไพ่เศร้าเนอะห้าเหรียญรู้สึกเหมือนโดนปฏิเสธ น้อยเนื้อต่ำใจจังเลย อ่านะ ก็ภาพรวมเนี่ยนะคะ ก็คือ ทุกโศกที่คุณมีมาในปีหกสามเนี่ย มันจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ จะเป็นการปีหกสี่จะเป็นการเริ่มต้นนะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ก็ขอให้ทิ้งไปนะคะ อะไรที่แบบไม่ดีที่ผ่านมาปีหกสามหรืออดีตที่คุณเคยเจอมาเนี่ย ปีหกสี่จะเป็นการเริ่มต้นใหม่สร้างพื้นฐานใหม่นะคะ อะไรที่ก็ตามที่ไม่ใช่ของของเรา The Tower นะคะ ประวัติใบนี้เนี่ยมีผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ อยู่กันสองคนนะ ทีเนี้ยด้านล่างเนี่ยนะคะ มันผุก่อนมากเลย ทีนี้พระเจ้าเขาเห็นว่า ตึกเนี้ยไม่นานมันก็คงจะถล่ม เขาก็เลยนะคะ ส่งสายฟ้าเนี่ยมา พังเลยนะคะ อะไรที่มันไม่ดีนะคือต้องพัง พังแล้วประวัติก็คือก็สองคนนี้นะคะ เขาก็มาสร้างดาว เอ่อ มาสร้างอะไรนะ มาสร้าง tower ใหม่ที่มันแบบแข็งแรงแล้วก็ดีกว่านี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ไม่ใช่ของคุณมันจะจบ มันคาราคาซังไม่จบไม่จบจบค่ะนะ ปัญหาอะไรก็ตามจบนะคะ ก็คือจบแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็เป็นการเริ่มสิ่งใหม่ที่มันมั่นคงขึ้น มันไม่มั่นคง คุณเห็นไหม ผุก่อนหมดแล้วนะคะ ให้มันพังไปเลยค่ะนะ แล้วสร้างใหม่ ทีเนี้ย แม่หมอจะบอกว่าแม่หมอทำนายเนี่ยจะเป็นแบบไทม์ไลน์นะตัวตนตัวตนของคุณเป็นยังไงสิ่งที่มีอิทธิพลอดีตคืออะไรความรู้สึกนึกคิดอุปสรรคปัญหาปัจจุบันอนาคตไพ่สรุปนะคะสี่ใบแล้วก็มีไพ่คำแนะนำจากไพ่ Oracle ถ้าคุณชอบการทำนายแบบเป็น step by step แบบนี้แนะนำให้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปแม่หมอไว้นะคะเนื่องจากว่า แม่หมอจะไม่ค่อยได้ทำคลิปหรอกเวลาที่แบบ แม่หมอแบบทำคลิปแค่เดือนละครั้งเนี่ยคลิปของแม่หมอมันก็จะตกลงไปอยู่ข้างล่างเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าชอบแม่หมอเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาที่แม่หมอทำคลิปเนี่ยคุณก็จะได้เห็นว่าเอ้ยแม่หมอต้าคลิปมาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเนาะใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าควรจะดูคลิปนี้ให้จบเพราะว่าประเด็นที่สำคัญนะคะ ไพ่เขาบอกว่า this could be the one และมีไพ่สองถ้วยเนื้อคู่นะแต่ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวแม่หมอจะอธิบายให้ฟังเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลย นะไพ่ใบแรกนะคะตัวคุณในไพ่ อัศวินดาบอัศวินดาบเนี่ยเป็นคนที่ตรงนะคะพูดจาอะไรคือตรงไม่อ้อมค้อมนะคะ รู้สึกอะไรยังไงเราเราเราไม่ชอบเฟกฉันชอบตรงๆสื่อสารตรงๆนะคะหมายถึงการติดต่อสื่อสารออนไลน์อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะหรือหมายถึงการเดินทางตัวเราอาจจะอยากจะเดินทางเป็นภาพม้าวิ่งเนาะตัวเราอยากจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจัดการอะไรก็ตาม สักที่หนึ่งนะคะถ้าเรื่องของการเงินก็รู้สึกว่าเงินน้อยนิดนึงนะคะเงินน้อยห้าเหรียญนะ แล้วก็แบบ ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีคนปฏิเสธคุณคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณคุณอยากจะ ทำอะไรสักอย่างในเรื่องของความรักแล้วคุณแบบโดนแบบปฏิเสธแล้วคุณแบบโอเคถ้าฉันดูไร้ค่างั้นงั้นฉันไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้นะประวัตินะคะของไพ่ใบนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้นะคะเขาเป็นขอทานนะมากับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ขาเขาเจ็บเนาะ ทีนี้มันหนาวมากนะคะในช่วงแบบหิมะตกเนี่ยก็คืออันนี้หิมะเนาะคือหนาวมากแล้วเขาก็แบบแต่งตัวไม่สะอาดเนาะเขาก็เข้าไปในโบสถ์แห่งหนึ่งทีเนี้ยคนในโบสถ์เขาก็แบบก็เหมือนกับไม่พอใจก็เลยบอกว่าเฮอเออให้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยพอตอนที่เขาเดินออกมาค่ะเขาก็แบบรู้สึกเหมือนแบบเออโดนปฏิเสธจังจะจะเข้าไปหลบหน่อยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนคุณแบบ คุณโดนปฏิเสธอะไรบางสิ่งบางอย่างมาแล้วคุณก็แบบไม่เป็นไรงั้นฉันเดินออกมาก็ได้แต่คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะมีคนที่เขาแบบแคร์คุณอยู่นะเพียงแต่ว่าเขาขาเจ็บเขาไม่สามารถที่จะแบบช่วยเหลือ support อะไรคุณได้เขาอาจจะด้อยกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ทีนี้เนี่ยความรู้สึกนะคะก็จะรู้สึกเหมือนว่า เอองอนเสียใจน้อยใจอาจจะเป็นคุณไปพูดไม่ดีใส่เขาก็ได้แล้วเขาก็แบบงอนน้อยใจคุณนะคะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ ทีนี้อดีตที่ผ่านมาตัวเขาบอกว่าเขาทำอะไรมากไม่ได้เขาได้แค่รอคอยเขาเองเขาก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ ทีเนี้ย The Tower ก็คือแบบคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคมันไม่มั่นคงงั้นฉันก็จบดีกว่าหรือมีปัญหาเข้ามาปุบปับฉับพลันให้คุณแบบรู้สึกแบบเสียใจผิดหวังอะค่ะเอออันนี้เป็นไพ่อดีตนะ อืมมันมันอะไรที่ไม่ใช่ของเราคืออดีตคือมันจะต้องพังต้องจบในปีหกสามนะคะ อุปสรรคและปัญหาได้ไพ่ The Sun แล้วก็ Strength คนที่มีลูกค่อนข้างจะเหนื่อยกับลูกนะคะคือเด็กตกอุปสรรคปัญหานะบางท่านอยากจะมีลูกก็มียากนะคะอ่าส่วนคนที่มีลูกก็ลูกช่วงนี้จะรู้สึกเหนื่อยใจกับลูกหรือคุณอาจจะมีคนรักที่อายุน้อยกว่าแล้วค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจแล้วคุณจะต้องตามใจ แล้วก็คุณเนี่ยรู้สึกคุณต้องอดทนค่อนข้างเยอะนะคะ Strength อาจจะหมายถึงชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะแต่แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะ แล้วก็พูดมากไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกันอะไรอย่างนี้อยู่ในความอึดอัดอะค่ะเราต้องทนอย่างเดียว อืม คนรัก Strength เนี่ยสิงโตสิงโตเป็นสัตว์เจ้าชู้นะหมายถึงว่าในตำนานนะคะตำนานสิงโตตัวนี้นะคะก็คือค่อนข้างจะจะที่จะแบบดื้อแล้วก็เจ้าชู้อะค่ะไม่ยอมหยุดกับใครง่ายๆคุณคิดว่าสิงโตจะยอมเป็นสัตว์เลี้ยงใครง่ายๆมะไม่นะคะเขาก็คือประวัตินะคะผู้หญิงคนนี้เทพอลันตาผู้หญิงที่สวยมากสวยมากและเก่งมากนั่นก็คือตัวคุณค่ะคุณก็เป็นคนที่เก่งมาก ทีนี้พอคุณเก่งเนี่ยสเปคคุณก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะพอสเปคสูงเนี่ยนะในประวัติในตำนานเนี่ยก็ประมาณว่าเออจะต้องมาเขาเป็นคนที่วิ่งเก่งที่สุดในโลกอะถ้าใครอยากจะเป็นสามีฉันน่ะจะต้องจะต้องวิ่งให้ชนะฉันทีเนี้ยคืออแลนต้าก็ประมาณว่าเออฉันก็ขึ้นคานมานานแล้วฉันก็ลองแกล้งโง่หน่อยละกันอันนี้แกล้งโง่นะไม่รู้ว่าแกล้งโง่หรือโง่จริงนะสิงโตตัวเนี้ยนะคะเขาก็ไปขอให้เทพอะเทพองค์หนึ่งอะเขาช่วยว่าช่วยเสกแอปเปิลให้เป็นแอปเปิลทองคำได้ไหมอแลนต้าก็แกล้งเนียนแบบตอนที่วิ่งแข่งก็แกล้งเก็บแอปเปิลไปแกล้งอะไรอย่างงี้ไปแล้วก็สิงโตตัวนี้ก็เลยชนะ ก็คือ สิงโตตัวนี้ใช้แบบ เล่ห์กลเพทุบายอะค่ะทำเพื่อให้ได้ผู้หญิงคนนี้มาคือเนี่ยคุณก็ต้องเจอคนที่แบบ แบบยังไงอะร้ายอะคือแบบว่าทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยอืม อันนี้นะ คืออุปสรรคปัญหานะ Strength เนี่ยคนรักบางทีก็ดูไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยแคร์คุณแล้วคุณเหมือนคุณจะต้องแบบเอ่อ ง้อเขาหรือต้องทนอยู่ในสถานะแบบเนี้ยหรือมันรู้สึกมีความอึดอัดใจโผล่ขึ้นมาค่ะอืมความรู้สึกนึกคิดนะคะได้ไพ่สามเหรียญแล้วก็สิบดาบ สามเหรียญอาจจะหมายถึงคนอายุน้อยกว่าหรืออยากพูดคุยยังไม่อยากจริงจังกับใครอยากพูดคุยเรื่อยๆเฉยๆเพราะว่าเจ็บมาเยอะเจ็บมาหนักสิบสิบไม่เท้าเออสิบดาบคือเคยโดนแทงข้างหลังมาเคยเจ็บมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมนะก็รู้สึกแบบว่าแค่อยากขอคุยคุยไปเรื่อยๆหรือว่ามีคนเข้ามาคุยกับคุณแต่ว่าไม่พัฒนาความสัมพันธ์แล้วทำให้คุณแบบเอ้ยคุณเสียใจจังเลยทำไมแค่พูดพูดเรื่อยๆพูดเล่นๆอะไรแบบเนี้ยเป็นเรื่องของคำพูดอะค่ะ อ่า ปัจจุบันนะคะ The Magician นะ The Magician มีคนตื้อนะคะ อาจจะเป็นคุณตื้อเขาเขาตื้อคุณนะ คุณเองคุณดุนะแม่หมอขอบอกว่าคุณดุนะคะ ได้ราชินีดาบนะคะ ขอให้เบาได้เบานะคะ เบาได้เบาลดความแรงนิดนึง แม่หมอกับผู้หญิงแรงนะคะ เป็นผู้หญิงตรงๆเหมือนกันนะคะ เป็นคนธาตุไฟแล้วก็ตรงนะคะ ก็จะแบบว่า ก็จะหาผู้ชายที่แบบว่า รับในความตรงของเราค่อนข้างที่จะได้ยากนะคะ ราชินีดาบก็เหมือนกันนะคะ อ่า แล้วก็แบบ เหมือนกับว่ามีคนจะเข้ามาจีบเข้ามาอ่อยคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็แบบพูดว่าถ้าเธอจะเข้ามาเล่นๆเธอไม่ต้องเข้ามานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบฉันไม่อยากคุย ฉันไม่อยากเสียเวลาอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่า แล้วคนที่มีคู่เนี่ยนะ คุณเองคุณก็ดุใส่เขามาก ราชินีดาบเขาบอกเขาทำงานเขาความรับผิดชอบเยอะ แล้วคุณก็ไปดุใส่เขาอะ เออ เวลาพูดคุยดีๆก็แบบ มีนะ อารมณ์แบบฟุ้งฟิ้งมีนะ แต่ไม่พูด เป็นพูดแบบตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงหรือเปล่า คอมเมนต์บอกแม่หมอหน่อย แม่หมออยากรู้นะคะ ทีนี้นะคะ ไพ่อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะ คุณก็แอบแบบแอบเศร้าใจ แอบเสียใจ คือจริงๆเนี่ยไพ่ใบนี้นะ คุณมันเป็นไพ่ห้าถ้วย มีทั้งหมดนะคะห้าถ้วย ถ้วยที่ล้มสามใบ ถ้วยที่ตั้งอยู่สองใบ ถ้วยสองใบเป็นสัญลักษณ์ของเนื้อคู่นะคะไพ่บอกว่าอะไรที่มันไม่ใช่ของเราทิ้งมันไปค่ะ ขอให้คุณหันหลังนะคะ รักแท้ยังมีอยู่ ขอให้คุณเงยหน้ามานะคะ ลำธารนะคะ ลำธารสดใส สนามหญ้าที่เขียวชอุ่มนะคะ แล้วก็มีภูเขานะคะ พวกนี้หมายถึงความมั่นคง ความแบบ สดชื่นหรือสิ่งดีๆมันมีอยู่ แต่อารมณ์เนี่ยมันกลับกลายเป็นสีเทา คือเหมือนกับว่าคุณอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ แต่คุณหลับตานึกถึงแต่ความทุกข์อะ เข้าใจปะ ทำไมคุณไม่ลืมตามามองในสิ่งที่แบบคุณมีอยู่อะ ความสุขงานอะไรที่คุณมีอยู่อะ ทำไมคุณไม่มองหรือคนที่เขารักคนที่แคร์คุณอะ เออ นะคะ ขอให้มาใส่ใจตรงนี้นิดนึง ขอให้คุณมานึกถึงตรงนี้นะคะ ความสุขยังมีอยู่ ขอเพียงแค่คุณแบบเปิดใจรับฟังนิดนึง ฟังแม่หมอนิดนึงนะคะ อ่า เนาะ มีนะคะ คู่คุณมีผู้หญิง ถึงเราจะเป็นผู้หญิงร้ายนะ ราชินีถือดาบ แต่เราก็มีรักแท้นะคะ คิงดาบ เย้ ดีใจด้วย เป็นคนธาตุลมค่ะ กุมตุลเมถุนนะคะ หรือคนพูดจาตรงๆเหมือนเรานี่แหละ เป็นพวกทหารตำรวจ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ อาวุธนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอาวุธเห็นไหม เขาถือดาบ แปลว่าคืออาวุธของที่แบบของมีคมอะไรพวกเนี้ยนะคะ หรือเป็นคนที่ตรงๆเหมือนกันนะคะ เป็นคนพูดขวานผ่าซาก พูดไม่ค่อยเพราะ เขาอาจจะเป็นคน คนแบบ คนแบบเนี้ยนะ คนมีคู่นะ คนรักของคุณก็จะปากร้ายนะคะ คือจะบอกว่าก็ปากร้ายพอๆกันนะคะ ไม่งั้นก็คงทนกันไม่ได้นั่นแหละ คุณกับเขาก็เย็นชาด้วยกันทั้งคู่นะ ก็คือแบบ ก็ทำให้คุณนะ เขาอาจจะเป็นคนแบบนี้ ก็ทำให้คุณเสียใจแล้วก็เศร้าคำพูดของเขา อืม ส่วนคนโสดล่ะ คนโสดเนี่ยมีคนค่ะ มีคนเข้ามาขอแค่คุณแบบเงยหน้าแล้วก็ทิ้งอดีตไปนะคะ ทิ้งอดีตทิ้งสิ่งเดิมๆนะคะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะว่าปี หกสี่ ดวงธนูมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่นะ อืม ทีนี้มาดูไพ่สรุปนะคะ ใบแรกเก้าเหรียญนะคะ The High Priestess หกไม้เท้า แล้วก็ Justice โทษค่ะ Justice Justice อาจจะหมายถึงชาวราศีตุลนะคะ อ่า เก้าเหรียญ คนโสดก็ยังหยิ่งอยู่เหมือนเดิมนะคะ สเปคสูงเหมือนเดิมนะคะ Oh my god แล้วเราจะลงจากคานกันได้ยังไง <laughs> เป็นคนที่แบบสเปคสูงมาก no สน no care no สี่ no แปด อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือแบบว่า ฉันก็อยู่ของฉันได้ ฉันไม่อยากจะเอาอะไรมาปวดหัว ถ้าปวดหัวฉันนะคะ go away นะคะ ไม่เอานะคะ The High Priestess นะคะ เหมือนกับว่าคุณไม่สนคนที่มา offer ให้คุณเป็นน้อย คนที่แบบจะให้คุณแบบไปเป็นเบอร์สองเบอร์รอง The High Priestess เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่ความสัมพันธ์คือเปิดเผยไม่ได้ แล้วแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนแบบ เออ ฉันทำตัวโสดๆดีกว่า ไม่อยากจะแบบผูกมัดจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เหมือนกับว่า The High Priestess เนี่ย โห บางคนต้องอยู่ในสถานะรักซ้อนนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าพยายาม คุณพยายามที่จะแบบไม่เอารักซ้อนไม่เอาอะไรเงี้ย คุณพยายามที่จะจบ Justice คือคุณมองว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ถูกต้อง no ค่ะ ไม่ต้องการ ฉันต้องการความถูกต้อง ความ มั่นคง จริงจัง เปิดเผยอะไรเงี้ยค่ะนะ Justice ก็คือเป็นความแบบถูกต้องเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะ ทีนี้มาดูภาพแล้วเข้านะคะ ใบแรก Reconciliation Reconciliation Someone from your past is returning to your life. คนในอดีตของคุณกำลังจะกลับมา อาจจะเป็นคนในอดีตชาติ คุณจะรู้สึกว่าเจอคนเนี้ยแล้วคุณแบบ เฮ้ยมันคุ้นจัง แล้วมีโอกาสจะเป็นคนในที่ทำงานนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นคนแบบไม่ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์เนอะเขาจะเป็นคนทำอะไรช้า คนนี้มีโอกาสสร้างครอบครัวได้นะคะ สิบถ้วย happy หรือคนที่แบบมีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย คนร่างคุณก็จะแบบทำงานทำงานทำงาน แต่ว่าเรื่องผู้หญิงอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะไม่มีนะ เพราะว่าไพ่คือบอกว่าคุณจะมีความสุข happy นะคะ กับกับคนในอดีตอะ ในอดีตในที่นี้หมายถึงอดีตชาตินี้ชาติที่แล้วได้หมดนะคะ ไพ่บอกแค่ว่าเป็นคนในอดีตเนี่ยที่จะกำลังจะกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง ใบต่อไป worth waiting for คุ้มค่าที่จะรอมาจ้ะมาแน่นอนนะคะ คุ้มค่าที่จะรอแล้วตำแหน่งคนรักนะคะ ได้ไพ่ หกถ้วยเขากลับมานะคะ และตัวคุณเป็นคนที่ไม่ค่อย move on เลยนะ ราชินีถือเหรียญเป็นคนมั่นคงมาก รักษาคำพูดมากนะคะ ไม่ชอบเปลี่ยนแปลง คุ้มค่าที่จะรอค่ะ อืม ใบต่อไป this could be the one นะอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะคะ You have already met the romantic partner you seek. คุณอาจจะเจอเขาแล้วก็ได้นะ คุณอาจจะเจออาจจะรู้จักกันแล้วก็ได้ แต่ทำไมตัวเขาดูขึ้นไพ่บล็อกปิดกั้นอะ ปิดกั้นคุณปิดกั้นเขาอะมีความรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยเคยรู้จักกันแล้วแต่แต่เหมือนยังไม่เปิดใจยังปิดใจ ฮั่นแน่ในใจคิดถึงใครคะคิงถือถ้วยชอบผู้ชายพูดเพราะอบอุ่นใจดีใช่ไหม อาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคิดถึงคนนี้อยู่ใช่ปะ คนนี้นุ่มนวลนุ่มนวลดูมีเสน่ห์อ่ะอันแน่แม่หมอรู้นะ อ่ะก็ไพ่เห็นมีของราศีสิงห์ราศีตุลเด่นขึ้นมานะคะ อืมถ้านายชอบแม่หมอนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทำไมรู้สึกช่วงนี้อยากอยู่คนเดียวคะ เออนะ กด subscribe กดติดตามแม่หมอด้วยนะมาเป็นกำลังใจแล้วมาคอมเมนต์แม่หมอด้วยใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวติดต่อที่ Facebook Vida tarot เก้าสิบเก้า นะคะวันนี้แม่หมอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ หากชอบแม่หมออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกเดือนค่ะ